สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ลุงแอนดี้ก็พายายอ้อยมาที่หมู่บ้านบอตันจอยนะคะ เป็นบ้านเก่าที่ลุงแอนดี้เกิดที่นี่นะคะ แล้วก็เรียนหนังสือที่ชั้นประถมที่นี่นะคะ เราก็จะพาพี่น้องไปดูความสวยงามของแม่น้ำเทรนต์ ที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านบอตันจอยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องยายอ้อยก็ก็มาถ่ายวิดีโอเล่นนะคะอยู่ตรงแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเทรนนะคะเนี่ยค่ะสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวตรงนี้นะคะ จะเป็นแม่น้ำเทรนนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ที่นี่จะมีหงส์แล้วก็เป็ดหัวเขียวนะคะ
สวยมากนะคะพี่น้องดู
เยอะเลยค่ะ
มีแกะอยู่ข้างบนหรือเปล่า แกะหรือวัวไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ แกะ ชีฟ แกะค่ะ ดูข้างบนนะคะ พี่น้องข้างบนก็มีนะคะ เป็นร้อยร้อยตัวเลยค่ะ อันนี้คนละที่กับที่ย้อยเคยไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าเป็นแม่น้ำเทรนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นคลองนะคะ ที่จะไหลลงแม่น้ำเทรนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ คลองก็จะสะอาดมาก
ตรงนี้ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนนะคะ แล้วก็มีเอ่อร้านอาหารใกล้บริเวณนี้ด้วยนะคะ น่าอยู่มากค่ะ
ตาแอนดี้ไปแล้ว วันนี้รอฉันเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเล่นข้างในกันนะคะ
This for not for horse, not <laughs> left.
Have you got your ticket? Where's your ticket? Give me the money.
Okay, give you later. <laughs>
Hello. Hi.
Yeah,
How are we doing? All right. Thank you very much.
<laughs> lovely day today. You have the boat, right?
Here.
Where? Oh, hello. ว้าว ไปไหมคะ ไปกับเขาไหมเนี่ย โอ้ยน่าสนุกเนาะ นี่นะคะ เขาก็จะล่องไปตามน้ำนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆแม่น้ำนี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นเนินเขานะคะ โอ้สวยนะ ดู บรรยากาศสุดๆ ไปเราเดินไปเลยค่ะ Andrew let's go.
บอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศที่นี่สุดๆไปเลยค่ะ เงียบสงบนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีฝูงวัวนะคะ เดินหากินอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ
แม่น้ำตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปกันต่อเลยนะคะ ไปทางนี้นะคะ รถจอดทางนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ยอยกับลุงแอนดี้ก็ขอลาพี่น้องกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย